หุ้น 5 ตัวที่น่าจับตามองในการลงทุนปี 2568 มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หุ้นไทยนะครับช่วงนี้เป็นตลาดขาลงใช่ไหมเพื่อนๆนักลงทุนหลายคนมองว่าเฮ้ยมันยังจะมีหุ้นน่าสนใจอยู่หรือเปล่าคำตอบคือยังมีนะครับ แต่เป็น DR นะ DR ก็คือ หุ้น เทคของจีนนะครับ มี 5 ตัวที่ผมจะมาแนะนำ ตัวแรกนะครับก็คือ Tencent ยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีและเกมออนไลน์นะครับ ธุรกิจหลักนะครับ บริษัทเทคโนโลยีเกมออนไลน์ชั้นนำของจีน ให้บริการแพลตฟอร์ม WeChat และ QQ พัฒนาเกมยอดฮิตอย่าง Honor of King ตัวนี้ ถ้า เพื่อนๆนักลงทุนนะครับ ถือ หุ้นจากต้นปีมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยบวกไปแล้ว 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะและในอนาคตไปได้อีกนะครับไปได้อีก ตัวที่2นะครับตัวที่ 2 ก็คือเสี่ยวมี่นะเสี่ยวมี่ผู้นำด้านสมาร์ทโฟนและอุปกรณ์อัจฉริยะนะครับ ผลิตภัณฑ์เนี่ยก็คือสมาร์ทโฟนนะคุณภาพสูงที่ราคาเข้าถึงได้ อุปกรณ์ IoT พัฒนาระบบอุปกรณ์อัจฉริยะเชื่อมต่อกันได้นะครับ แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าอัจฉริยะนะครับ ขยายธุรกิจสู่ตลาดเครื่องใช้ไฟฟ้าอัจฉริยะภายในบ้าน ผมเชื่อมั่นว่า หลาย ๆ บ้านนะครับ ถ้าคุณ มีเครื่องใช้ไฟฟ้า ผมว่าต้องมีแบรนด์ของเสี่ยวมี่อยู่ในนั้นแน่นอน แล้วก็ year to date นะครับ ถ้าลงทุนตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย 63.19%นะ ตัวที่ 3 นะครับสำหรับตัว ถัดมานะครับ ตัวถัดมาก็คือตัว ที่เราสามารถลงทุนได้ก็คือ ไบดูนะครับ ยักษ์ใหญ่ด้าน Search Engine และ AI นะครับ ตัวนี้เราก็ลงทุนใน DR ได้นะครับ Search Engine นะครับเป็นอันดับหนึ่งของประเทศจีนนะครับ พัฒนา AI ลงทุนอย่างมากในการพัฒนาเทคโนโลยี AI เนี่ย อันนี้ก็เป็นเบอร์หนึ่งนะครับ แล้วก็ที่สำคัญในอนาคตมาแน่ๆนะครับ รถยนต์ไร้คนขับนะ ตอนนี้ ไบดูนะครับ พัฒนาเทคโนโลยีรถยนต์ไร้คนขับผ่านโครงการอพอลโลแล้วนะ ซึ่งตัวนี้นะ ตัวนี้ ถ้าซื้อตั้งแต่ต้นปี บวกมา 7.44%นะครับ ตัวที่ 4 นะครับ ตัวที่ 4 ก็คือ Alibaba นะครับ อาณาจักร e-commerce และ Cloud นะ ซึ่ง Alibaba มีอะไรบ้างก็มีเถาเป่านะครับ แพลตฟอร์มการซื้อขาย